เอ้ยขอให้รอดโอเคนะครับ ladder parkour นี่เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ผมเกลียดนะครับไม่ค่อยชอบเลยมากแต่ว่าไม่เป็นไรครับถึงตอนนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมเสียวอะ เราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ <laughs> ถ้าใครตกใจอันนี้ก็ขออภัยกันนิดนึงนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็มี map มาเล่นกันอีกแล้วนะครับซึ่งเห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็น map ผีนะครับที่จริงมันไม่ใช่นะครับที่จริง title คลิปก็น่าจะเป็นการเฉลยไปแล้วนะครับว่ามันคือ map อะไรนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมาเล่น map แนว puzzle ที่ชื่อว่า Don't Jump นั่นเองนะครับซึ่ง map นี้เนี่ยก็จะไม่สามารถให้คุณกระโดดได้นะครับโดย map นี้เนี่ยมันจะเป็น puzzle คือเราสามารถผ่านไปได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกระโดดเลยนะครับนี่ครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น title ของไอตัวของ map นี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมเหยียบ pressure plate ไปครับตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถกระโดดได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมขอ spacebar รัวๆให้เลย โอ้ ผมขอคีย์บอร์ดรัวยิ่งกว่าตอนกลางคืนอีกโอเคมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวของคำอธิบายนิดหน่อยของ map นี้นะครับซึ่งเขาก็ได้บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Don't Jump หรือว่าห้ามกระโดดนะครับเป็น map ที่มี 30 ด่านที่ง่ายแล้วก็ยาก ซึ่งผู้แต่งก็คือโทลิกบราเตอร์นะครับผมว่าน่าจะว่าโทลิกนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกติกานะครับก็คือให้ game mode 2ไว้แล้วก็ห้ามกดตัว Q เหรอ ห้ามกดตัว Q โอเคผมจะเชื่อเขาแล้วกันอาจจะทำให้ map เสียแบบนี้ก็ได้มั้งถ้าเรากดตัว Q โอเคแล้วก็ให้ขอให้สนุกนะครับโอเคมาครับแล้วก็อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการบอกระดับความง่ายความยากนะครับซึ่งง่ายสุดเนี่ยจะเป็นบล็อกอีเขียวๆอันนี้ไอระดับกลางก็จะเป็นบล็อกไอม่วงๆอันนี้แล้วก็ระดับยากก็จะเป็นบล็อกแดงๆอันนี้โอเคครับมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะไม่สามารถกระโดดได้เลยใช่ไหมครับโอเคมา โอเคแล้ว map แรกเนี่ย รู้สึกมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็มีไอ้ press me รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น clay ซึ่งสามารถวางบน piston กับ clay ได้แล้วก็ shovel ที่สามารถขุด clay ได้ใช่ไหมโอเคมา แล้วอันนี้น่าจะแค่นี้ปะแล้วก็วางอันนี้แล้วก็เดิน map แรกอันนี้ง่ายๆแล้วโอเคคงไม่มีอะไรสำหรับอันแรกด้านที่2อันนี้เนี่ยอะไรเนี่ย มี clay ทั้งหมด9อันแล้วก็มีไอตัวของที่ทำลาย clay อีกแล้วใช่ไหม วางกับอันนี้แล้ว โอเคมาผมดูละ มาง่ายๆครับอันนี้ยังเป็นแบบง่ายๆอยู่แล้วก็เปิดอันนี้ปึ๊บแล้วก็ต่อทางเข้าข้างหลังครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมา แล้วก็ด่านนี้เนี่ย ด่านนี้ลงไปก่อนดีกว่าครับโอเคมีหีบแล้วก็มี fishing rod อันนึงแล้วให้มาทำอะไรครับเดี๋ยวเกี่ยวประตูนู้นปะเอ๊ะเดี๋ยวผมเหมือนเห็นรูอะไรสักอย่าง ไอ้นั่นมาทำอะไร โอเคผมเข้าใจแล้ว มาแปลว่าผมต้องยืนตรงนี้ก่อนแล้วก็เกี่ยวใช่ไหม อ้าวไม่โดนหรอ <laughs> นี่โอเคมาแล้วก็เดินไปเลยครับปึ๊บโอเคแล้วก็แบบที่4อันนี้ press มี4อันแล้วก็บันไดอีก4อันแล้วก็ไอ shovel อีกอันหนึ่งใช่ไหม อันนี้มันทำอะไรได้ครับ อ๋อเป็นดันขึ้นแล้วก็ไม่ใช่ sticky งั้นแปลว่าน่าจะแบบนี้ครับนี่ นี่แล้วก็ อันนี้ โอเคมาสูงพอแล้วครับแล้วก็วางบันไดลงไป4อันใช่ไหมโอเคโอ้แรกๆยังง่ายครับแล้วก็อันต่อไปอันนี้อะไรเนี่ย มีไอตัวของ clay 7อัน shovel แล้วก็บันไดอีก4อันใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะครับผมลองคิดดูซิ1 2 3 4 5 6สูง4อ๋อสูง4ก็แปลว่าเป็นบันไดไอ้นี่ไอความยาว6แปลว่าใช้อันนี้7แปลว่าเป็นฐาน1แล้วก็อันนี้ทุบใช่ไหมแล้วก็อันนี้ขึ้นไป1ครั้ง เดี๋ยวใช่ไหมอันนี้ขึ้นไป1ครั้งแล้วก็อันที่2แล้วก็อันนี้ต่อแบบนี้ครับแล้วก็ขึ้นอันนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อันนี้แล้วก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พอบล็อกหมดก็ไปขุดจากด้านล่างนี่อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ยังใช้อยู่โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดินมาตรงนี้แล้วก็อันนี้อีก3ขั้น1 2 3โอเค ยังโอเคอยู่ครับแล้วอันนี้ห้องแบบนี้โล่งๆแบบนี้มันคืออะไรครับเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ พื้นล่องหนเหรอ ผมว่าใช่ครับ ใช่จริงด้วยครับโอเคมาแล้วก็กดชิปค้างไว้แล้วก็เดินไปอันด้านนี้ตันโอเคด้านนี้เดินได้แล้วก็ตรงนี้มีซิกแซกอีกนิดนึงแล้วก็ฮาเลลูยาโอเคแล้วก็อันนี้คงไม่มีอะไรครับคงแค่เดินไปเรื่อยๆแล้วก็แค่นั้นจริงๆโอเคแล้วก็ด่านนี้อะไรเนี่ย มีน้ำทั้งหมด8บ่อแล้วก็มีไออันนี้ในเครื่องนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยแล้ว ในนี้มันจะมีอะไรครับ ผมว่านะลองคิดตามผู้สร้างแมปนิดนึงนะครับเพราะว่าใต้น้ำมันต้องมีอะไรสักอย่างไหนผมลองลงบ่อนี้นี่ คงไม่มีอะไรครับบ่อนี้สิ บ่อนี้ก็ไม่มีอะไรครับแล้วบ่อนี้สิ บ่อนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วบ่อเนี้ย เอ้ยนี่ไง โอ้โอเคค่อยชั่วนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะตักน้ำได้ใช่ไหมแล้วก็ลงไอเข้าเอาเข้าไอเครื่องนี้แล้วก็กดครั้งนี้ครับ นี่ไงโอเค มาแล้วก็ว่ายน้ำขึ้นไปเลยครับที่จริงแบบนี้เขาห้ามกระโดดแต่ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามว่ายขึ้นได้ <laughs> เข้าใจคิดนะครับตอนแรกผมนึกว่าจะว่ายน้ำขึ้นไม่ได้ด้วยซ้ำโอเคมาแล้วก็อันนี้มีหีบอันหนึ่งมี minecart มีรางรถไฟแบบนี้แน่นอนครับวางตรงนี้แล้วก็กดไปแล้วก็อุ้ยอ๋อโอเคครับ แล้วก็แค่นี้เองครับโอเคแบบง่ายๆเลยครับอันนี้รู้สึกว่าอันนี้ผมจะเจอมาหลายแบบอยู่เหมือนกันนะครับไอ้เรื่องการใช้ minecart เนี่ยแล้วก็หีบนี้เนี่ย minecart อีกแล้วเหรอ แล้วก็มีไอ้ตรงนี้เป็นขั้นบันไดเลยแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมบอกเทคนิคอะไรนิดนึงครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับคือถึงแม้เขาจะสร้างมาแบบให้มันเป็นหลายๆขั้นจริงๆนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมทุบบล็อกไอ้นี้ได้เหรอ โอเคสงสัยผมตาฝาดครับคือถึงแม้มันจะวางแบบนี้ใช่ไหมครับแต่คุณสามารถฆ่ามันได้ไปเลยก็ได้ครับมาอย่างอันนี้เดี๋ยวผมจะวางเป็นขั้นที่3เลยแล้วกันนะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันวางขั้นที่4เลยได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองเล่นนิดนึงครับ เอ้ยก็ได้นะครับอ้าวเอ้ยแต่อันนี้มันกดไม่ได้โอเคมาปล่อยมันไปแล้วกันครับเอ้ยอ้าวซวยแล้วไงแล้วคราวนี้ทุบไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนอ้าว <laughs> อ้าวซวยเลยคราวนี้ทุบไม่ขึ้นเลยคราวนี้ <laughs> เมื่อกี้ที่ผมได้วางไอตัวของรถไฟไว้ที่ไอตัวบันไดขั้นที่4แล้วผมก็ไม่สามารถเอามันลงมาได้ผมเลยต้อง remap แล้วก็เล่นใหม่ตั้งแต่แรกยันถึงตอนนี้นะโอเคไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นบทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าหากเราอยากลองอะไรอย่าคิดลองแบบพลิกแพลงไปหน่อยไม่งั้นจะเกิดความซวยได้โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นแค่ขั้นที่3แล้วก็ลงมาแล้วก็ทุบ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 โอเคเข้าตัวนะโอเคแล้วก็ขึ้นมาขั้นที่4ครับแล้วก็ลงมาแล้วก็เดินไปครับโอเคมา เฮ้ยโล่งๆแบบนี้แน่นอนครับเดาได้เลยอันนี้ไม่ต้องอะไรเลยครับเดาได้สบายๆครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อโอเคเดินมาถึงส่วนนี้แล้วแล้วก็อะไรเนี่ยโอเคแถวนี้มีอะไรไหมเอ้ยเดี๋ยวตันเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้อีกเหรอเอ้ยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เหรอโอ้ยอันนี้ผมว่ามันเริ่มเป็น puzzle แล้วครับไหนดูซิอันนี้เดินไปได้ไหมโอเคอันนี้ยังเดินไปได้ เฮ้ยอันนี้ก็ตันเดี๋ยวอันนี้ ไหนดูซิเดินมาตรงนี้เออเดินมาตรงนี้ไม่ได้เฮ้ยอันนี้ผมว่าเริ่มยากแล้วไหนดูสิเอ้ยมันเดินถอยหลังได้ด้วยเฮ้ยเอาว่ะเดินถอยหลังได้ เดี๋ยวก่อนแล้วก็เอ้ยมันเดินอ้อมแล้วก็เดินอ้อมมาตรงนี้ปะแล้วก็เดินอ้อมมาจุดแรกโอ้โห อะไรเนี่ยอันนี้ไหนดูซิผมลองเดินมาตรงนี้ดีกว่าครับแล้วก็ลองเดินมาตรงนี้ หรือว่ามันต้องเดินมาแถวนี้ครับ เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันเริ่มทำผมเวียนหัวแล้วครับ เดี๋ยว ทางออกมาอยู่ไหนบอกข้ามา ไหนดูซิเอ้ยหรือว่ามันต้องลองถอยผมว่าผมลองถอย นี่ไง ลองถอยไปสุดขอบแล้วก็เดินออกมา นี่ครับโอ้โหแหมไออันนี้ผมว่าเริ่มยากนิดนึงนะเนี่ยตรงที่ว่ามันเริ่มมีความซับซ้อนครับแล้วก็ในหีบนี้มีเคลย์3อันกับไอตัวของไอพลั่วนี้อีกแล้วใช่ไหมแล้วที่ทำอะไรได้ครับ แล้วเนี่ย แล้วอันนี้อ๋ออันนี้น่าจะเอาไว้แค่วางเฉยๆใช่ไหม น่าจะใช่นะผมลองเดาดูแต่จากการที่ผมเดาน่าจะเป๊ะไหนดูซิตรงนี้แล้วก็อันนี้โอเคครับ แล้วก็อันนี้ขุดไปซ้ำ3อันใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นพิสตันวางได้แล้วก็วางอันนี้ไปอันนึงแล้วก็ ขึ้นถึงไหม ไม่ถึงด้วยโอ้โห แบบนี้ได้เลยครับหวานแมวเลยครับ ปึ๊บโอเคไปแล้วปุ้ม มาแล้วก็อันนี้ต้องทำอะไรเนี่ย อ๋อหรือว่ามันต้องเอาบล็อกอันนี้ไปไว้สักที่หนึ่งหรือเปล่าไหนดูซิอันนี้ดันอันนี้ไปโอเคแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ ประเด็นคือแล้วไงต่อ แล้วอันนี้ เอ๊ะ แล้วอันนี้ล่ะแล้วก็สงสัยต้องผลักมาตรงนี้ป่ะผลักมาตรงนี้เป็น sticky เปล่าไม่ใช่โอเคครับแล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ แล้วทำไมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะงงอะ แล้วไอ้นี่ขึ้นลงมา แล้วไงต่อ เอ๊เดี๋ยวผมลองกดมั่วดิ แล้วมันจะพาเอา ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เมื่อกี้คือผมเดินไปแล้วผมไปเข้าร่องใช่ไหมแล้วมันกระชากผมออกมานี่เหรอ แปลกแฮะ mechanic นี้ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ยตั้งแต่เล่น Minecraft มาเนี่ยอันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเลยเนี่ยที่ว่ามันสามารถดึงทะลุปุ๊บหลุดออกไปข้างหลังได้เอ้ยผมว่าผมอยากลองกลับอันนี้อันนี้เดี๋ยวอันไหนมันลองของได้บ้างไหม เอ้ยกดครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้อ๋อหรือว่าต้องกดเป็นจังหวะเปล่า อ๋อนี่ไงกดเป็นจังหวะจริงด้วยเดี๋ยวไอ้นี่มันผมอยากเล่นไอ้เนี้ย อ๋อเนี่ยมันก็กระชากกันเนี่ยพืด มันกระชากจริงด้วยอันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยแล้ว อันนี้กดแล้วไงต่อฮะเฮ้ อ๋อโอเคผมรู้แล้วแล้วก็อันนี้กดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อโอเคบรรลุเลยครับแบบนี้รู้แล้วครับงั้นผมต้องกดปุ่มนี้ก่อนอันแรกอันที่สองกดกดให้โดนไอ้ปุ่มอันที่มันด้านใต้แล้วก็อันนี้มันจะเด้งขึ้นไปแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคมายังไม่ยากเท่าไหร่ครับแบบนี้แล้วก็อันนี้ใช้ fishing rod กับไอตัวของไอ silk touch ไอเบรคเคอันนี้แล้วให้อันนี้มาทำไมอ่ะ อ๋อหรือว่าเกี่ยวอันนั้นปะ เดี๋ยวก่อนนะมันเกี่ยวได้ปะ เดี๋ยว หรือว่ามันขึ้นไปกดได้เลยเดี๋ยวผมอยากรู้อะขอลองนิดนึงดีกว่า ที่จริงมันก็กดได้เลยนี่หว่าแล้วมันจะไอ้นี่ทำไมครับ <laughs> มันจะให้ไอ้นี่มาทำไมอ่ะแล้ว อ๋อโอเคแล้วก็ประตูอยู่แค่ตรงนี้ด้วยครับ มานะครับเพราะฉะนั้นผมต้องผมต้องยืมมาตรงนี้ก่อนแล้วก็เอียงไปกดไอ้นี่นี่นะครับ อึ๊บโอเคมาแล้วก็วางบล็อกอันนี้ไปบล็อกหนึ่งแล้วก็อันนี้หุบลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วางด้านใต้ครั้งที่2เรียบร้อยครับโอเคแล้วเอ๊ะอันนี้มันเอ้ยไม่ใช่ใช่หรือเปล่า เอ๊ะ ใช่ใช่เป็นแบบเดิมนะครับมันเล่นมุกเดิมอีกครับเล่นมุกเดิมแบบนี้มันเริ่มใช้ไม่ได้นะเอ้ยแต่ว่า เดี๋ยวนะ สักครู่นะ ผมว่าเริ่มไม่ใช่ละ เดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้มัน เดี๋ยว อ๋อหรือว่ามันต้องหักหน้าลงปะ อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว นี่ไงเล่นซะผมงงเดี๋ยวลืมไปว่าผมต้องหันหน้าลงไม่งั้นเดี๋ยวผมตกลงไปอีกรอบนึง โอเคครับแล้วก็ แบบนี้มี obsidian แล้วก็มีอันนี้เอ๊ะหรือว่ามันต้องผลักอะไรพวกนี้หรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวหรือว่ามันต้องอันนี้เป็นแบบปกติแล้วอันนี้เป็น sticky ด้วยครับ เอ๊ะหรือว่ามันจะผลักเดี๋ยวอันนี้ มันทำอะไรได้ครับแล้วก็อันนี้ขึ้นมาแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้ใช่ปะไหนดูซิอันนี้เป็น sticky ใช่ไหม เป็น sticky แล้วไงครับเป็น sticky ผลักอันนี้ขึ้นมาผมว่ามันต้องมีวิธีที่ทำให้ไอ obsidian นี้เนี่ยมัน ติดกลับมาใช่ไหมมันต้องมีสักวิธีหนึ่งครับ ไหนดูซิแล้วก็อันนี้ ไหนอันนี้มีอันนี้อันเดียวด้วยครับ เอ๊แล้วไงต่อ เอแล้วก็พออันนี้ผมว่ามันต้องพยายามดัน ไอ้นี่ให้ขึ้นนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมปิดไปก่อนครับโอเคมาปิดอันนี้แล้วก็ เอ๊เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันดันขึ้นไปได้ใช่ไหม อ๋อหรือว่าแบบนี้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไปก่อนครับเก็บอันนี้ไปก่อนแล้วก็ดันผมตัวผมขึ้นแล้วก็อันนี้เก็บลงเก็บอันนี้ขึ้นแล้วก็ผลักตัวเองขึ้นไปแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคมาโอ้โห เห็นบันไดแบบนี้แล้วผมปวดหัวเลยครับเพราะว่าผมต้องค่อยๆซ้อขึ้นไปใช่ไหม ผมนี่เกลียดไอ้ ladder พอเริ่มมาผมก็เริ่ม fail แล้วครับโอเคมาผมเดินแบบนี้เลยการซ้อข้างไปเลยแล้วก็ เอ้ยขอให้รอดโอเคนะครับ ladder parkour นี่เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ผมเกลียดนะครับไม่ค่อยชอบเลยมากแต่ว่าไม่เป็นไรครับถึงตอนนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมเสียวอะ โอ้ยโอเคมาผมไต่ขึ้นมาตรงนี้ได้ครับแล้วก็ต่อไปมันเป็นไอ้ปัญหาตรงนี้อีกแล้วก็มันยังไม่จบครับมันยังมีตรงนี้อีก โหเสียวอะสุดท้ายขอร้องให้ผ่าน โอเค go thank God oh my god โอเคแล้วอันนี้อะไรเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมีอันนี้ด้วย เดี๋ยวอันนี้แล้วนี่มันคืออะไรครับ กดถึงปะ ว้าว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 อ๋อลอยตัวได้แล้วอันนี้เนี่ย อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วแล้วแปลว่าไอ้นี่มันต้องคายโยกพวกนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างอ๋อโอเคผมเข้าใจละ มาแล้วก็ลงไปก่อนครับโอเคเดี๋ยวผมสับคันโยกแรกไปก่อนครับมันจะทำให้ piston อันนี้ตกลงมาใช่ไหมแล้วก็ให้มันกดปุ่มไปรอบนึงแล้วก็ลอยตัวไปแบบนี้แล้วก็เอ้ยทางขาดหรือเปล่าเอ้ยผมเหมือนเห็นทางขาดข้างหน้า โอเคครับแล้วก็อันนี้ถึงเป้าถึงเป้าทันเป้า บล็อกเดียว โอ้ย โอ้ยดวงมันจะอะไรขนาดนี้ครับโอเคมาเอามาครับมากดได้ levitation ใช่ไหมโอเคมาแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เดินเอ้ยไม่ใช่ลอยผ่านไปตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยครับแล้วก็รอลงอีกรอบหนึ่ง ไหนเอามันไม่ลงโอเคเรียบร้อยครับ มาแล้วก็แบบนี้อะไรเนี่ย เอ้ยต้องทำอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวแถวนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องมีปุ่มบางปุ่มที่มันอยู่แถวนี้สิ แถวนี้มีปุ่มไหมเอ่ยตรงนี้ห้ามกระโดดแปลว่าผมส่องได้แค่แบบช่วงแถวนี้แล้วก็อาจจะส่องขึ้นลงได้นิดนึง เฮ้ยผมว่าปุ่มมันหายากเดี๋ยวเฮ้ย อันแน่นั่นไงโอ้โหแล้วมันจะโอ้โหมันจะกดไงวะน่ะ อ๋อเนี่ย โอเค ตอนแรกผมนึกว่าจะไอ้นี่นะจะผมจะไม่เห็นแล้วน่ะโอเคข้อยังช่วยนะครับที่อย่างน้อยสังเกตพอดีแล้วอันนี้ทำอะไรได้อ๋อ งั้นอันนี้มันต้องรีบกดแบบนี้ครับนี่สลับแบบนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค อ๋อมันต้องโอ้โหมันต้องเป็น step เลยเนี่ย เดี๋ยว อ๋อเอ้ยที่จริง อ๋อนี่ ที่แบบนี้ได้แล้วก็นี้ใช่ไหมโอ้โอ อ๋องั้นแปลว่าต้องรีบครับนี่โอเครีบหน่อยนิดนึง นี่แล้วก็ซอข้างแล้วก็เชาะแล้วก็อันนี้ซอข้างนิดนึงครับซอข้างไปข้างหน้าแล้วกันนะซอข้าง แล้วก็ซออีกรอบหนึ่งแล้วก็อ๋อเปิดอันนี้ได้โอเคครับ อ๋ออันนี้แค่เองแล้วก็เดินไปตรงนี้โอเคครับแล้วอันนี้อะไรเนี่ย เพราะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง นี่ไงแล้วกดปุ่มเราได้อะไรครับ มีจับเวลามีเป็นระบบเวลาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ๋อโอเคผมรู้ละมางั้นต้องเดินไปตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็รีบเดินไปตรงนี้แล้วก็ฟึ๊บ ฮะ ให้ตายสิเดี๋ยว มันเร็วขนาดนี้แล้วมันจะไปทันได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นนะเฮ้ยจ๊บ เฮ้ย โอ้เนี่ยได้ละโอ้ โอ้เมื่อกี้ผมก็ลองไปนานพอสมควรจน หัวผมแทบจะระเบิดแล้วนะครับก็สุดท้ายเมื่อกี้ก็เป็นช็อตที่ผมเล่นผ่านนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาด่านต่อไปนะครับนะโอ้โห redstone เยอะแบบนี้นี่ เป็นทำผมปวดหัวเลยครับ เดี๋ยวดูซิอันนี้ดันออกมาได้อันนึงแล้วอันนี้ปุ่มนี้ทำอะไรได้ครับรู้สึกจะทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวมันต้องดันอะไรแถวนี้นี่หรือเปล่าโอเค เอ๊ะหรือว่าอันนี้อันแล้วอันเนี้ย อ๋อนี่อันนี้ดันอันนี้แล้วก็อันนี้ ไหนมันต้องรีบคลิกเมาส์นี่โอเคครับแล้วก็ พอได้อันนี้มาแล้วแล้วอันนี้ทำอะไรได้ครับ แล้วเดี๋ยวก่อนนะครับมันดันอันนี้ดันอันนี้ไป แล้วก่อนแถวนี้มีไหมอ๋อมีอันนี้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้อันนี้ เนี่ยโอเคแล้วก็มาอันนี้แล้วก็ เอ๊แล้วก็ไอ้ปุ่มนี้ทำอะไรได้ครับ แล้วไงต่อครับ อ๋อคืออันนี้คือให้ผ่านอันนี้ผ่านไปตรงนี้แล้ว เราจะดึงอันนี้ออกมายังไงครับ เอ๊ะหรือว่า ชึบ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 อันนี้ออกมาแล้วก็อันนี้ปะ อันนี้อ๋ออันนี้ไม่ใช่ sticky ด้วยครับแล้วไอ้ปุ่มนี้ทำอะไรได้ครับเดี๋ยวแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีอะไรประเด็นไอ้ระหว่างไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ แน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวมันต้องมีวิธีที่จะดึงไอ้นี่ออกมาใช่ไหมอันนี้ ก่อนอันนี้เอ๊ะผมว่า ผมผิดพลาดตรงนี้นี่ตรงนี้เอาอันนี้กลับมาแล้วก็ได้อันนี้มาก่อน แล้วเราเดี๋ยวก่อนนะครับ มันอันนี้มันสามารถดันได้ไหมอันนี้เดี๋ยวลองดันนี้กลับไปก่อนครับ ลองอันนี้อันนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันนี้อันนี้อันนี้ดึงกลับไปอ๋อเดี๋ยวอันนี้มันกลับไปเริ่มต้นเลยนี่หว่านี่อันนี้แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับนี่อันนี้อันนี้ก่อน โอเคแล้ว ไอ้ปุ่มนี้ ดึงอันนี้มันจะดึงอ๋ออันนี้คือมันจะดึงอันนี้กลับงั้นเพราะฉะนั้นผมต้องไม่กดไอ้ปุ่มนี้ อ๋อเนี่ย โอ้โหคิดตั้งนานครับโอเคมาด่านต่อไปครับแล้วอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวอ๋อไอ้ระบบทำนี่อีกแล้วเหรอ ทำไมผมรู้สึกเกลียดระบบนี้มากเลยครับโอเคมาเดี๋ยวเราต้องรีบครับ1 2ปึ๊บโอเคครับนี่เอาใหม่แล้วก็เดินมาตรงนี้ตรงนี้ซิกแซกซิกแซกเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆเอาสวยแล้วไง ซิกแซกซิกแซกเดี๋ยวซิกแซกอันนี้เดินตรงนี้เอ้ย อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ งั้นเดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยดีกว่าครับ นี่ เอ้ยเอากำเดี๋ยวเอาใหม่ครับแล้วก็1 2ปึ๊บตรงนี้ต้องเดินไปตรงกลางแล้วก็ตรงกลางตรงกลางเฮ้ยไม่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 ขอให้ได้เถอะขอให้ได้มันหายไปแล้ว pressure plate โอ้ยโอเคมาเอาใหม่ครับโอเคมาแล้วก็ตั้งหลัก1 2 3 3 4ไม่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  โอเคมาเอาใหม่ครับแล้วก็รอบนี้ผมน่าจะได้ครับ1 2 3แล้วก็เอ้ยไอ้ด้านนี้อันนี้ยากนี่นะครับแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยครับโอเคมาเอ้ยแล้วอะไรนะ what the end หรอ เดี๋ยวเพราะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง ทำอะไรแถวนี้ได้ไหมเนี่ยกดเมาส์ขวาที่ป้ายนี้ได้ไหม ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เอ๊ะอะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับ บล็อกนี้มีพื้นแตกต่างอยู่2อัน อ๋อ แม่ เล่นแบบนี้ เอาถ้าผมตกใจเลยเมื่อกี้ผมนึกว่ามันจบจุดจบจริงนะเนี่ยแล้วเจ็บจะเป็นอะไรไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ตกใจหมดเลยแล้วป้ายนี้ว่า Don't Jump is game the legend เขาบอกว่าเกม Don't Jump มันคือเกมแบบระดับตำนาน คนมักจะบอกว่าคนที่เล่นจะไม่สามารถ be able to get out of it จะไม่สามารถออกไปได้ His leg refuse and he will never be able to walk or jump เขาบอกว่าขาของเขาเนี่ยจะปฏิเสธจะไม่สามารถทำให้คุณเดินหรือกระโดดแต่ว่าที่จริงผมก็เดี๋ยวผมเดินได้อยู่เนี่ยแล้วแต่กระโดดไม่ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมัน ซึ่งตำนานนี้เนี่ยมันดูแบบออกแนวแบบขยะแขยง แล้วหรือว่ามันจะไม่ใช่ตำนาน อ๋อเนี่ยอันนี้น่าจะจุดจบเอ้ยผมกระโดดได้แล้วกระโดดได้แล้วโอ้โหกระโดดที่รักคิดถึงจริงๆโอเคแล้วก็บอกว่าอ๋อ ขอบคุณที่เล่นนะครับจบแล้วแจมแจมแจมแล้วก็ผู้แต่งก็คือ Tolic Brother แล้วก็ do not forget to play my last map ก็บอกว่าอันนี้ก็อย่าลืมไปเล่นแบบไอ้นี่ด้วยนะครับแบบที่เขาเคยสร้างไว้นั่นเองนะครับก็สำหรับแบบนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากให้ผมเล่นแบบอะไรหรืออยากให้ผมเล่นอะไรเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ที่ ตัวคอมเมนต์กันได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้เฮ้ยหากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ